อรุณสวัสดิ์เช้าวันศุกร์นะครับ ศุกร์นี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ศุกร์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ริมโขงนครพนม เช้าวันนี้โอ้อากาศเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ จุดที่อยู่เนี่ย สิบ องศานะ แต่ว่าเชื่อว่า พื้นที่ ข้างข้างเคียงเนี่ยนะครับ เลยขึ้นไปหน่อย <laughs> น่าจะมีเลขตัวเดียวแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวเราติดตามรายงาน อากาศนะครับ จากเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ เดี๋ยวก็คงรายงานกันแหละนะครับ <laughs> ที่ไหนอากาศเย็นบ้างก็ เย็นแหละนะครับ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันนะครับ ส่วนโอ้โหสถานการณ์ น้ำท่วมหาดใหญ่นะครับ แล้วก็พื้นที่ข้างเคียงภาคใต้หลายจังหวัดนะครับ ก็เริ่มจะน้ำระดับน้ำเริ่มลดนะครับ อ่าแล้วก็โอ้โหความเสียหายแล้วก็ ความสูญเสียนะครับ โอ้ อืมนะครับ ก็ เป็นอะไรที่เราต้อง เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผ่านไปให้ได้แล้วก็ ภาคส่วนต่างๆเขาก็คงระดมเต็มที่แหละนะครับ ก็ไม่ต้องไป ชี้หน้าตำหนิใครนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ใครที่อยู่ห่างไกลช่วยไม่ได้ก็ส่งปัจจัย ส่งกำลังใจนะครับ ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับ ผ่านวิกฤต ครั้งนี้ไปด้วยกันแล้วก็ถอดบทเรียนนะครับ บางทีอาจจะต้องถึงขั้นรื้อเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ในการ เตรียม ความพร้อมรับมือ ภัยทางธรรมชาติ ซึ่งนับวันก็จะ ยกระดับความรุนแรงมากขึ้น ทุกปีนะครับ เพราะว่าอืม โลกก็เปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็ ปรับตัวแรงๆนะครับ เอ้า เป็นกำลังใจให้ในวันศุกร์นี้นะครับ ส่วนแหม สถานการณ์ เก้าอี้ของอาร์เนอร์ ชล็อตนะครับ แม้ว่า จะมี แฟนคลับนะครับ ลิเวอร์พูลหลายคนหลายท่านนี่เรียกว่าหมดศรัทธากับ อาร์เนอร์ ชล็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกว่า เรียกร้อง สล็อตเอาท์กัน สนั่นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ แต่เราเองก็ยังยังยังเชื่อนะว่า ด้วยธรรมเนียม ของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับขนบธรรมเนียมประเพณี <laughs> ของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ มีอะไรก็คงพูดคุยกันแหละ นะครับ ก็จริงๆก็ต้องย้อนนึกไปถึงวันความ แหมนะ ความสุขที่อาร์เนอร์ ชล็อตมอบให้กับสโมสรลิเวอร์พูลความสำเร็จนะครับ แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ ลีกสูงสุดนี่ไม่ใช่ได้มาได้ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ฟลุกแน่นอนนะครับเพราะ นะครับ บรรดาคู่แข่งในลีกนี่โอ้โหเคี่ยวลากกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้น อาร์เน่อ ชล็อตก็มีส่วนสำคัญแหละที่นำความสำเร็จนำความสุขมาให้ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับเหล่าเดอะคอปทั่วโลกนะครับนี่เป็นเครื่องยืนยันการันตี คุณ แหมความสำเร็จนี่มันมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเรียกว่าก็ต้องมี ความดีอยู่บ้างนะจะมา อืมนะมันก็จะโหดร้ายไปหน่อยนะครับเพราะฉะนั้น ตามข่าวนะ อันนี้เราก็ติดตามข่าวจริงบ้าง เท็จบ้างเราเองก็พิสูจน์ยากนะครับ บอร์ดสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ ยื่น แหมเรียกว่ายื่นคำขาดยื่นไม้ตายหรือยื่นข้อเสนอพูดคุยดีกว่านะครับว่า สองนัดหลังจากนี้นะครับ เกม เจอกับเวสต์แฮมในวันอาทิตย์นะครับแล้วก็สัปดาห์หน้า กลับมาเล่น ในแอนฟิลด์กับซันเดอร์แลนด์ สโมสร ขอผลการแข่งขันที่ดีที่สุดนะครับก็คือหกแต้ม เพื่อเรียกคืนศรัทธาเรียกคืนความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นจากทุกฝ่ายนะ ทุกคนด้วยซ้ำไปนะไม่ใช่จากใครคนใดคนหนึ่งนะไม่ใช่จากแฟนคลับคนหนึ่ง คอลัมนิสต์คนหนึ่งนะครับยูทูบเบอร์บางคนนะครับหรือว่า สโมสร บอร์ดสโมสรบางท่านนักเตะบางคน อาร์เน่อ ชล็อตเองด้วยซ้ำนะครับต้องรีบเรียกคืนความ มั่นใจนะครับให้กับ ทุกคนทุกหมู่เหล่ารวมทั้งตัวเองด้วยนะครับ เกมกับเวสต์แฮม สุดสัปดาห์นี้สำคัญอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ กลับมาเล่นในแอนฟิลด์ ถ้า ผลงาน จับต้องได้นะก็ เชื่อว่าสถานการณ์ต่างๆก็น่าจะคลี่คลายนะครับ อาร์เน่อ ชล็อตเองก็คงจะ ได้รับโอกาส แก้ปัญหานะครับ ผู้เล่น จิ๊กซอว์ ตัวไหนที่ยัง ไม่ได้มาเติมเต็ม ช่วงเปิดตลาดมกราคมนี้ก็ คงจะได้รับโอกาส อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นโอกาสสำคัญ ของชีวิตผู้จัดการทีมของอาร์เน่อ ชล็อตเลยทีเดียวนะครับเราเองก็เป็นกำลังใจส่งใจเนี่ย ยังไงก็ นึกถึงความสุขรถแห่ อาร์เน่อ ชล็อต <laughs> แหมนะ ลืมจะลืม ไวๆไม่ได้หรอกนะครับก็ก็ต้อง support นะครับ ช่วงเวลาอย่างนี้แหละที่ต้องอยู่เคียงข้างกันนะครับยังไงก็ มันย่ำแย่แหละแต่ก็ ไม่ถึงกับ ล่มสลายนะครับยังกลับยังมีเวลาให้กลับมาได้นะครับเพราะฉะนั้น เริ่มตั้งแต่สัปดาห์นี้ออกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด แล้วก็สัปดาห์หน้า เกมที่แอนฟิลด์กับซันเดอร์แลนด์ เป็นกำลังใจให้ทีมรักของเรานะครับยังไงก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ พี่น้องไทยชาวใต้ก็เช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤต น้ำท่วมครั้งใหญ่ในครั้งนี้ไปให้ได้นะครับยังไงก็ ขอส่งกำลังใจแหละนะครับ หวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายแล้วก็ไม่มีอะไรมาซ้ำเติมอีกก็ วันศุกร์แล้วนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับมีสุขทุกคนวันนี้สวัสดีครับ